ผู้บัญชาการครับภูริพัฒน์จากไทยรัฐทีวีนะครับ อยากจะให้ช่วยอธิบายจุดที่คุณแตงโมตกเรือให้ชัดๆสักอีกหนึ่งรอบอะครับเพราะว่าเมื่อเมื่อสักครู่มันค่อนข้างที่จะเร็ว ยังยังไม่ค่อยเคลียร์ในประเด็นที่คุณแตงโมตกจุดไหน ลักษณะของการตกเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยครับใครทำมีใครทำให้ตกหรือเปล่าคุณแซนอยู่ตรงไหนอะไรแบบเนี้ยฮะ
ขอเอ่อ ให้เปิดคลิปตรง ของท่าเรือตรงที่คลิปที่ผ่านไปเห็นผ่านลานจอดรถอะที่มีรถเทรลเลอร์ นะที่เป็นกล้องวงจรปิดคุณภาพสูงที่เราส่งให้ทางกองพิสูจน์หลักฐานได้ ทำให้เกิดชัดเจนจนเห็นว่ามีใครอยู่บนเรือบ้างนะครับเดี๋ยวให้ดูภาพนั้นภาพค้างแล้วผมจะอธิบายนะครับ ตรงนั้นจะเป็นช่วงเวลา ยี่สิบสอง สามสิบสาม กว่าๆนะครับ เดี๋ยวเราสักครู่นะครับเราจะเห็นภาพนะครับแล้วก็จะอธิบาย
ปรับความคมชัดทำให้เห็นคนบนเรือจำนวนหกคนโดยจะมีคนหนึ่งคนนั่งบริเวณท้ายเรือ
นะครับ
ต่อมาเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาที
ค้างภาพเมื่อกี้ไว้ฮะ ค้างภาพเมื่อกี้ไว้ ภาพนี้จะสอดคล้องกับคำอธิบายของคลิปวิดีโอก่อนหน้านั้นนะครับว่า มี มีผู้โดยสารอยู่ในเรือทั้งหมดหกคนนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้ถ้าทุกท่านจำได้ก็จะมีการชี้ว่าตั้งแต่สะพานพระรามแปดขากลับมาเนี่ย คุณแซนผู้ต้องหาที่สามในคดีเนี่ย นั่งตำแหน่งท้ายเรือตรงเลขหก อันนี้นะครับ ในภาพนี้เป็นช่วงเวลา ยี่สิบสอง สามสิบสอง นะฮะซึ่งก่อน ก่อนเวลาที่เราสันนิษฐานว่าคุณแตงโมตกเรือก็ประมาณนาที นะครับ จะมี ผู้โดยสารตั้งแต่หัวเรือมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับซึ่งบนเรือจะมีหกคน หลังจากนั้นปล่อยภาพเคลื่อนไปฮะ
ต่อมาเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาทีกล้องวงจรปิดมุมที่จะส่องเข้ามาแม่น้ำบริเวณท่าเรือพิบูลสงครามได้เห็นรายละเอียดที่สำคัญโดยเริ่มจากครั้งแรกที่เรือได้ผ่านเข้ามาที่กล้องจุดนี้เมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสามนาทีห้าสิบเอ็ดวินาทีโดยให้สังเกตเวลาเรือผ่านแสงเงาบริเวณนี้จะเห็นว่ามีลักษณะเหมือนวัตถุบางอย่างอยู่บริเวณท้ายเรือ จากนั้นถัดมาเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาทีเรือได้ผ่านแสงเงาไฟของท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งโดยเมื่อสังเกตแล้วจะเป็นวัตถุลักษณะเดียวกับจุดที่แล้ว
นะครับผมอธิบาย กล้อง
จากนั้น หกวินาที
กล้องนี้นะฮะจะเป็นกล้องที่อยู่ฝั่ง การไฟฟ้า นะครับ ซึ่งเป็นมุมที่อยู่ตรงข้ามกับกล้องที่ผ่านลานจอดรถเมื่อสักครู่ นะครับตอนที่ผ่านลานจอดรถเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นนาทีที่ ยี่สิบสาม สามสิบสอง นะครับพอมาฝั่งนี้ก็เข้าสู่ นาทีที่ ยี่สิบสอง สามสิบสาม ต่อเนื่อง ยี่สิบสอง สามสิบสี่ นะครับก็จะ ก็จะเริ่มเห็นว่ามี แสงเงามาอยู่ที่ท้ายเรือนะครับและในช่วงเวลา ยี่สิบสอง สามสิบสี่จุดศูนย์เก้า เนี่ย แสงเงานี้ได้หายไปนะครับได้หายไป ก็ วินาทีที่หายไปนั้นก็คือ ยี่สิบสาม สามสิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ผมอธิบายอย่างนี้ว่าการตกเรือ การตกเรือที่ท้ายเรือ หรือว่า คุณแตงโมจะมาฉี่ที่ท้ายเรือจริงหรือไม่ มาฉี่นี่ไม่มีใครเห็นนะครับผมก็ไม่เห็น ก็มีเพียงพยานหลักฐาน พยานบุคคลคือคุณแซนคนเดียวที่บอกว่าคุณแตงโมเดินมาที่ท้ายเรือนะครับแล้วก็ มาเกาะขาแล้วก็นั่งลงไปฉี่แล้วก็พลัดตกเรือไปนะครับ แล้วก็มีพยานบุคคลบนเรือ เห็นเช่นเดียวกันว่าคุณแตงโมเดินไปท้ายเรือนะครับแต่ว่าถ้าถามว่าคุณแตงโมฉี่หรือไม่เนี่ยผมก็คงไม่ไม่สามารถตอบได้ว่าฉี่ไม่ฉี่นะครับแต่ในทางการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานทั้งพยานบุคคลพยานวัตถุและ พยานต่างๆที่เราเก็บมาทั้งหมดอยู่ในสำนวนนั้นน่ะ ก็จะเห็นตามนี้บวกกับบวกกับภาพวงจรปิดนะครับ ก็ ก็น่าเชื่อว่ามีบุคคล มาที่ท้ายเรือแล้วหายไปประกอบกับการชันสูตรบาดแผลนะครับ ทางการแพทย์บอกว่าแผลที่เกิดบนต้นขาและขาของคุณแตงโมเข้าได้กับใบพัดเรือ นะครับก็คือ ตกลงจากเรือแล้ว ขา ก็สันนิษฐานว่าถูกดูดเข้าไปหาใบพัดเรือนะครับอย่างที่มีผู้ นัก ผู้ชำนาญการเรื่องสปีดโบ๊ทหลายท่านบอกว่าถ้าเรือสปีดโบ๊ทแบบนี้ วิ่งช้าๆเนี่ย เจ็ดน็อตแปดน็อตเนี่ย น้ำจะถูกดูดเข้าไปหาใบพัด นะครับแต่ถ้าวิ่งเร็วสิบน็อตขึ้นไป เรือลอยตัวนะครับถ้าใครตกท้ายเรือกระเด็นหมดนะครับก็ต่างกันอย่างนั้นนะครับผมอธิบายอย่างนี้นะครับพอเข้าใจนะครับขอบคุณครับ
หมายถึงตัวคุณแตงโมใช่ไหมครับ และตกจากเรือไปตอนสี่ทุ่มสามสิบสี่นาทียี่สิบวินาทีถูกไหมครับ
สันนิษฐานพนักงานสอบสวนสันนิษฐานได้นะครับจากข้อมูลภาพวงจรปิดเวลาและ จี พี เอส นะครับ โดยประมาณว่า ยี่สิบ ยี่สิบสอง สามสิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ นะฮะเป็นเวลาที่ สันนิษฐานว่าตกตอนนั้นหลังจากนั้นเลยไปสิบกว่าวินาทีก็ลดความเร็วกลับหัวกลับแล้วก็วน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  นะครับประกอบกับ ที่ผู้ต้องหาที่สามคือคุณแซนที่อยู่ท้ายเรือที่เห็นเหตุการณ์เนี่ย กด แจ้งพิกัดให้เพื่อน ว่าเนี่ยแตงโมตกเรือตรงนี้ซึ่งพิกัดเนี่ยเพื่อเทียบกันกับ จี พี เอส แล้วมันใกล้เคียงกันมากนะครับเพิ่งห่างกันแค่สองนาทีครับขอบคุณครับ